บอกเออแม่ก็ว่ายังเกี่ยวอยู่
นี่ครับ บรรยากาศครับ ทุ่งนาวันนี้ครับผม
แล้วก็เจ้าที่ลงต่อเสร็จ
นี่เห็นอย่างน้อยนี่ มักไก่บ่
มาไกล
ไก่บ้านบ่
ไปบ้านคาเกีย
ถ้าเอามาให้ยังเขาบ่ได้เกี่ยวเข้าก็ได้เขามากินเหล้าเขาบ่ได้มากินข้าว
เออ อ่า
ไก่บ้านหรือไก่พันธุ์
โอ้เขาเจ้าสงสารเอามาให้
ไก่บ้านครับไก่บ้าน
บอกเขาเจ้าสงสารเอามาให้
หมกปัญญา บ่ได้กินข้าวบ่เมื่อวานนี้ที่เข้ามันมือบ่ได้กินข้าวกินแต่เบียร์
เออมามัด
เส
ไปหั่นไปท่าอยู่
โอ้เขาก็หูอยู่
เออ ต้นขามป้อม
โอ้ต้มไก่พี่น้อย
ออกมาเป็นขามเป้
แก๊สมาเซ็น
เขาก็หูอยู่
เก็บมาแต่เฮือนพุ่นแหละ
บ่
สร้าง
อยู่ห้องน้ำบ่ได้มีแก๊สเด้อ
เขาก็หูอยู่ แล้วที่ไปตัวเขาได้จังเลย
จักตัวไก่
สองตัวค่ะ
สองตัวเอ้าไก่ไข่ไม่ไข่บ่ไก่ไม่ไข่บ่
จ้า จ้า
โอ้ เบิ่งตักตักเบิ่งดู
ไก่ผู้ตัวหนึ่งไก่แม่ตัวหนึ่ง เจ้าสิเอาอย่างมัน
โอ้
ไข่
เจ้าสิเอาอย่างมัน
บ่
มีการสัมภาษณ์กัน
บ่เดี๋ยวเบิ่งเอาไปซื้อ
บอก
ให้รู้ไม่ได้รู้เอาท้าย
ว่าไทยกับเกลือได้เบิ่ง
นี่ไข่มันนี่
บ่
ถามเบิ่งว่าเอาอย่างมาให้พี่น้องกินว่าสิเกี่ยวข้าวแล้วเลย
เออ
ไข่อ่อนมันนี่
บ่
นี
เออ่ อันนี้ไข่แก้ตัวนี้เออ
โอ้ กันอยู่ในท้องมันเลยเนาะ
จ้า
โอ้ ได้การ ได้การได้การ
ได้ให้เจ้าของเล่นเองเลย
ว่า
ส่งเองนะเจ๊
บอกเอง
เกี่ยวไก่
ตามมะฮุ่งมะฮุ่งเฮิมครับนี่
ก็ให้เราต้มเปื่อยๆให้ตำหากตัว
ฮะนั่งมาว่าซอยใส่ลาบเขาอะ ฮะ
ลาบจ้าลาบกินเหรอ
มันก็บ่แซ่บแล้วเขาบ่ซอยใส่หนักมัน
เราก็แบ่งต้มอยู่ต่างหากไว้เปื่อยๆ
เพิ่นเหล่าเบ็ดผมไปนี่
เอากินเหล้าครับ
เหล่าเบ็ดกบผม
เราไอ้ เบ็ดกบนี่ว่าสิไปใส่อยู่ของจะสิไปใส่ยามเด้อดอกข้าแต่กินเหล้าอยู่ยามเด้อก็ได้
กูที่ไปบอกมือแรงกูจะไปควัดขี้กระเดือนมาให้เลย
ว่าสิไปใส่เหรอ งานผมว่า
เออ
ยังซีนตลอดเลยนี่
ที่ไปยัก ขี้กระเดือนนะ
อันนี้ตัวร้องนะพระเอก เอ็ม วี นะ
หูจักเบิดทุกอย่าง
บอ
เมื่อคืนนี้สัมภาษณ์ผีกี้ขนาดนี้ เห็นไผว่าบุพแซบจักคนเลย
คืออันที่ออกมานี่ออกมาถ่ายรูปซื้อบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกซอยเขา หาน้ำกิน
หาน้ำกินกับซื้อซ่องอะไร
หาน้ำกินดิ
อืม
อ๋อ
ทำข้าว
เอาดำ
ทำข้าว
ก็เข้าใจนึกว่าไอ้สิมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมาน้ำกินของเขาซื้อนี้
บ่ เกี่ยวบ่เป็น
มาทำข้าว อ๋อเกี่ยวบ่เป็น สอง อืม ก็เลยมาถ่ายแบบว่าวิถีชีวิตพื้นบ้านบ้านเฮาที่เคยว่าเกี่ยวข้าวพ่อแม่ไปเฮ็ดเป็นนั้นเป็น
เออ
เจ็ดศูนย์
นี้
แม่นแม่นแม่นยังคือเก่าอยู่บ่วิธี
สามหนึ่งหก
เก้าอยู่บ่ว่าสิ
โบราณของเฮาอยู่
หนึ่งหก เจ็ดเจ็ดศูนย์สาม
อันที่มานี่ย่านลูกหลานเขาลืมแม่นบ่ย่านลูกหลานเขาลืมแบบ
หนึ่งเจ็ด ฮะ
หนึ่งเจ็ดศูนย์สามหนึ่งหกว
พ่อแม่พาเกี่ยวแล้วกูมือนี่น้อยบ่เคยเกี่ยวข้าวได
แล้วก็ให้คนที่อยู่ทางไกลคิดฮอดบรรยากาศบ้านเฮานะ
โอ
เออ้คนที่ทำงานอยู่เมืองนอกเมืองนา
โอ้ต่างประเทศพู
แม่น
ต่างจังหวัดต่างประเทศ
เออ
อ๋อให้
เพิ่นเออ เบิ่งพอคิดหายคิดฮอดแน่
อืม
พอให้หายคิดฮอดบ้านแน่
อืมว่าเกี่ยวข้าวหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วเลย
จะบอกเด้อเห็นคลิปแล้วอยากมาบ้านนะ หาเงินก่อนได้
เออก็ยักมาอยู่หั่นแหล้วเขาเขาเจ้าก็เฮ็ดงานเมื่อยบางเทื่อบางคนเขาก็ยักมาเดี๋ยวนี้ขึ้นฮอดบ้านหลายปีเลย
อืม บ่ต้องมาอดให้เอาก็พอ นอนให้ก็พอแหละมาอย่างได้เบิ้งเลยก็
นอนให้ในห้องเราก็พอ
ซ้ำก็มาบ้านเลยเบิ้งคลิปอันนี้ฮะ อืม
ถ้าผู้ใดรวยก็อย่าลืมมาเลี้ยงเด้อว่าติ
บ่เป็นหยังบ่มาเรียนก็ส่งของมาให้ก็ได้ เออ โซโจกโซจูพวกนี้ ส่งเป็นงอกเป็นเงินมาก็ซื้อกินปันสู่เจ้ากินปันสู่เจ้าเบิ้งก็
ไปไปไปหน่อยไป
ฝากฝากไป
ไปเถอะเขาบ่ภาคตู้เลยดิ
เออ
เอิ้นกูน้ำกูน้
โอ้คำ ว่าบอดกันทิศ
จะบ่เชื่อดอก เอาเอานำไปซื้อ แต่มื้อเช้านี่บอก
นี่เขา
แต่มื้อเช้านี่เพิ่นเลยเอามาเปิดงาน
มันเป็นหยัง กิน
มามาให้ผมมีเวียกยัง
กระหน่อยกระหน่อย กระหน่อยใกล้
บ่บ่มีเงิน บ่มีเงิน บ่มีเงินเล่น ไทยเก้าเลยพวกเขาเก่งเลยจำหลังใน
เป็นอย่างนี้
ยางไก่ครับ
บรรยากาศ ออกอยู่บ่ในตุ้มติ้ง ออกอยู่บ่ บ่ออก ไปตัดออกก็ได้ <laughs> โอเคโอเคขอเสียงหน่อย ไม่ยังอันนี้ เส้นนั่นบ่ เส้นที่ข้าวต้มเหรอบ่ ข้าวปุ้น
ต้มเส้น
นี่ใครเส้นที่ข้าวต้มข้าวเปียกเนี่ย มันเป็นแบบนี้
มันตาลายเลยสิ ตั้งพาตาลายแล้ว
ถามอยากให้ตอบ
หมอปัญญา
เออ เอา มาเกี่ยวเข้าตามยามฝน แทนที่สิ
บ้ามันเป็นยามผลเด้อ
แทนที่สิ ดำนายามฝนมาเกี่ยวเข้ายามฝน
เปลี่ยนฤดูกาลเนาะ
แม่นบ่
อืม
ผู้ฝนตกเลยครับพี่น้อง
เขายังว่าว่า
มันจะบ่ฮ้อน
เกี่ยวอยู่บ่เขาเอา ฝนตกบ้าว่ะได้จ้างเลยสิยาบอกว่า
เปลี่ยนฤดูกาลน่ะมันก็บ่ฮ้อนเลย
ยังหมดแล้วบ่นี่
ไปเอากกเลยเนี่ยขามง่าย
พักพักพักเที่ยงบ่นี่
อืมเราเป็นพอเที่ยง
บ่
หาสิให้
งาสิให้ จัง จังหรือหุม
ร้อย
ทางจางทางโฮม
เอาเลยขามง่าย
บ่
เอาวัตถุยะ
ไม่เอา
บอกกูจะได้ไปเอานะ
เอาเมื่อคืนนั่นน่ะบริแบก
อยู่โรงเรียน
โอ้ยแม่เพื่อนแม่เพื่อน
ทางไทย
กินจืดกินจาง
บ่ได้แม่เพื่อนเราเพิ่งอาบน้ำเลยเพื่อนบอกแม่เพื่อนบอกเพื่อนบอกเฮ็ด ไม่เป็นไปไกลๆเขาก็บอกเขาย่างตามแท้คนไกลเขา
ส่งมาพีเขาโทรเข้ามาบ่
ไปโอ้เขามาประจำไปนี่
อ๋อตามเลาะตามนา
เออเขาสิได้ขายเขาเจ้าเคยมาไปไปท่ายทอดจัดไป
โอ้หินดิจ้ะ
มาขายนั่นบ่ดอก
โอ้มีรถรถมาขาย
ขายขนม
รถพุ่มพวงรถเนี่ย
รถซาเล้ง
เออ มาขายคนหน้าคู่มือนี่
เพิ่นมาขายหลายเทื่อแล้ว
รถนี่บ่มีรถสอบเพชร
ชักเรียกว่ามีรถพุ่มพวง สองวงเลยครับนี่ วงละคน กินข้าว
คนละเทื่ออีกคนดิ
นู่น สามผมว่าวงนี้วงนึงนี่ ต้มสาม เออต้มสองเนาะ มาทีหลังบอกอันมันฮะ อันนั้นมาทีหลังบอกอันหนัง โอ้หนังมาทีหลัง ใส่ลับ
บ่มาจากคำชะโนดบ่นั่ง
ว่าเขาจ้างบอก
เก่งนะเมื่อวานนี่ฮิตเนาะ
ไปเยี่ยนเราตานี่สิไปบ่
บ่ได้บ่ได้
แต่เสียเอี้ยนบ่ได้มี
ไม่ยังเลยดิ
เออใส่เอี้ยนรอสะนี่
รอบ ของค่อยอันนึงรอบยาก
ส้มบอก
ผมใช้ไว้ที่เขาไปหลัง
สุดยอด ความหวานเพชรบูรณ์
เออยักไปไป
นี่ก็ใส่บ่ได้ทอดแต่หึง
ค่อยมาใส่ให้ให้หน้านี่ก็บ่ซื้อ
หนูน้อยนะกัดข้างแล้วก็บ่ฮู้จัก
เอี้ยนที่ห้าโตนี่ใส่เบ็ดเป็นร้อย
เอาไปหลังนึง
พริกกิ้ง
ต้นยาง
มีแต่เพชรว้า
บ่ตอนน้ำยังบ่แห้งอ่ะมาใส่
บ่มี
กินข้าวอิ่มมันใส่ส้มแล้ว
ใส่
บ่มีปีนี้ป่า
บ่ได้เอี้ยนจักตัว
ช้อนกับบุมีมาเถียงให้เถียงนาจำเป็น เขากินอิ่มมันแล้วก็สิกายกเลย
นึกว่าถึงตะกี้ตะกี้
ขี้มือเขา
โอ้เป็นหยังแซ่บคือเขาเฮ็ดจังได๋แหละ เมา เขาเมาก็บ่กล้ายกหรอก
ว่าจะไปกินบ้าน
เถียงให้เถียงนาให้บ่มีซ้อนเนาะให้เลยครับดีเลยเขามีก้าวกีงงก้าวกีมาสด
เอาอีก อีกเหลือหม้อหนึ่งสดดู แน่ใจ ยกสดดู
เข้าเมื่อ
ไป
ไม่ไทย
บ่
บ่ต้องลงไป
เวียก เวียกงานบ่เฮ็ด
ชวนมากินเหล้าว่ะ
มีการลงไปซอกเอา
อืม
แม่นผู้ใดส่วนมากินเหล้า
ก็เคยยศชวนมากินเหล้า ไปไปครับ
เกินยังไง
การลงไปนำเอา เป็นลงปีกาย
นี่ครับ
เอาคุณสิลิ้นเลื่อยถ้าผมลิ้นให้พวกไหนผม
เนี่ยเป็นลง
ให้ไหน
บัดนี้
เนี่ย
หาน้ำมันลง
จับดงศิลาเนี่ยบ่ปีกายนี่เบิ่งเงาว่ะ โอ้
ซอกน้ำป้าเพื่องเลยบ่
ปีนี้บ่แม่นถ้วยบ่บ่คือบ่ค่อยเห็นพวกปานใด
อยู่กันหลาย
บ่ถอยเด้บ่ถอยตายโอ้ไม่อีกแล้วบ่
เอ้ยเฮ้ย เอาเฮ็ดจังได๋ก็มันอ้อมไปอ้อมมาอยู่
กินรถกินรถ
เมาก็นอนหลวกก็เฮ็ดบ่ได้ก็ว่าตัวเป็นย่านบ่ได้สิ
เออเดือนสามนั้น
มันไล่แก้ว
มันกล้าเถียงหน้ากินเหล้าแซ่บนัวคืออย่างนี้ตัว
บ่ เจ้ามาทีหลังเนอะไล่
ไม่เกี่ยวไว้หรอกฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
ลิน ลินไล่รถทัวร์เจ้ามาทีหลัง
มานี่
เออ
วัดวัด
เกี่ยวกับฝนบ่เกี่ยวกับฝนเหรอบ่ แม่นบ่บ่เกี่ยวกับฝน
นี่
แหงมันแหงบ่คายเนาะ
ว่าไทยเด้อวะว่าไทยแม่
ฝนตกแหงบ่คายด้วยเออ
ว่าไทยเด้อวะ
เกี่ยวอย่างเดียวเหรอ
อืม
ให้ปัญญาแม่สัมภาษณ์
บ่ มันแห้งบ่ฮ้อนแม่นบ่เออ
เอ้ยบ่คายพร้อม
ปัญญาแม่สัมภาษณ์
บ่คายเพื่องพร้อม แหงม้วน
เอาแม่อ้วน
มันสิหนาวครับสิ มันตกซ้ำ
เอาแก้ไข้มึงเหรอ
เขาบอกวนก็วางไว้ให้มันเหรอวะ
เออนั่นแหละว่าว่าแก้ไข้ฮะเล่าแล้วบอกไข้
ใช่กับไอ้ช่องนี้เลย
เอา
พอเลย
นี่นางเอกนางเอกช่องนี่นี่เราแน่นอน
เออนี่
เออไอ้แมงแน่นอนเราทันสมัย
เออเมื่อกี้ลงได้เลยเนี่ย
อืม
ไอ้แมงว้าวเมื่อกี้นี่ฮะ
นี่
คนอื่นเลยญาติเขาไอ้นาลีแห่งญาติครับ เที่ยวไปท่าอยู่ท่าตะแสง
ผมไม่ได้ขึ้นมา
บอก
เฮ็ดอย่างนี้
ปอกมะขามให้เขาเจ้ากิน
ให้เขาให้เขาเจ้าบอก
อืม
เจ้าของบ่ต้องกินเนาะ
บ่
โอเคครับ
เดี๋ยวให้ผ้าเครื่องให้พร้อมอีกบ่
บ่ต้องพาก็ได้
โอ้ว่าให้ผ้าเครื่องให้พร้อมอีกบ่
บ่บ่ต้องบ่ต้อง
กูกูบอกบอกกู
เอา
เฮ็ดเป็นต้อนก็ได้เฮ็ดเป็นต้อนต้อนหั่น
มันบ่กินหรอก
หั่นเป็นตอนตอนท่าแจ้วอยู่
มีเกี้ยว
เดี๋ยวกินเด้อบ่ได้กินเด้อ
บอกว่าให้ผ้าเครื่องให้พร้อมบ่
แม่นแม่นแม่นป้าไปนั่นจะกินแซ่บ
เออพักเครื่องกันไรเออพักเครื่องกันไรเออ
ป้าไปนั่นจะกินแซ่บ
พักเครื่องกันละ
โอ้เสียงสด สุดยอด
โอ้
อืม
มันใส่สาวแซ่บดีว่ะ
โอ้ แซ่บ
ซาก็ สิเป็นหยัง ซาถือกฎหมายเนาะ
กูให้เขาพูกอยู่
เนี่ย ว่าว่าหาในมาปลูกดีกว่า <laughs> น่าเคย
ฮะ
หาในมาปลูกดีกว่า
แต่นั่งอยู่นะมึงนี่สาร มึงฟันใน
อย่างไก่ ต้มไก่ มะขาม ลาบไก่โอ้ย บ่อึด
มะขามภาษาอังกฤษมันอย่างไร
ลืมแล้ว
อย่าลืมอย่าลืมกินเหล้าเข้าไปเห็นคืนคืนคืนนั้นแม่แน่
มันว่าปอดโป้งเนาะ
ให้วันนี้เฉลยดู
เรายังไม่รู้
วะบูฮูจะเลยเอาขึ้นตัวเดียวขึ้นตัวเดียวให้มันขึ้นตัวเดียวให้มัน
เราก็ไม่รู้คือกัน
ว้าเราบูรู้สิถามได้เพื่อนอย่าง
โอ้ยอย่าถามค่อยเด้อค่อย
เขาพันได้ว่าเขาเจ้าของเจ้าของเจ้า
โอ้โอ้ค่อยแห้งบ่ได้เรียนหนังสือ
เออสุดยอดเลยดิว่าวันนี้แหละ
แสดงมันออกออกทึกแบบนี้
แน่นอนเนี่ยว่าพระพระเอกเอ็มวีเพื่อนน่ะ
ค่อยแห้ง
เอ็มวีมันเพลงกันยังว่ามีเพลงช่อง
ระยะแล้วกูจะว่าเอ็มวี
ค่อยแห้งบ่ได้เรียนหนังสืออย่าถามค่อยเด้อ
ขับไปซื่อ
มือเดี๋ยวที่เข้าหูนี่ ได้เวลาเข้าหูเลยบ่
เฮ้มานั่งที่ก้อนหนึ่งก้อนเออก้อนข้างอยู่ให้เรา
เข้าหูยามนี้จีล้อเริ่มควัดข่วย
แท่งคนนี่มานั่งกับผมเที่ยกับอึดนี่
ตอนมันจีลิ้นอย่าง
ล้อหัก
มามานั่งมานั่งมานั่งเนี่ยว่าอะไรความนี่
ไอ้อีกจะโบกสองโบกก็หายหนาวแล้ว
เดี๋ยวได้พี่จิรอดได้ที่เลยบ่ ได้เราไปขายเลย
เสื้อพ่อก็มี
ได้ที่ได้ชโนดเอาไปขายเด้อ
ผมวัน
โอ้ยเขาโอนให้ผมไม่หมดแล้วบ่ได้มีที่ของเขา
แม่นบ่
อืม
หมายถึงว่ากินเหล้าได้ที่หรือบ่
บ่โอ้ได้ที่แล้ว
บ่
ตัวลูกตะสวัสดิ์บอกว่า
จากนิ้วนี่
กูกูยิ่งกำลังเอาเงินกับลูกสาวเพื่อนนะสองร้อยเก้าสิบบาท
อันนี้
ครับว่ะ
อันนี้
เฮ้ยว่า
แกงว่า
คุณ
สองนิ้วคือเขา
บ่
เรียกเมียเราข้างนั่นดิเราวะข้างน้ำประปานี่นะกูมาขอไข่ของ
บรรยากาศเป็นไงบรรยากาศมื้อนี้
เอาแล้วบ้านใหญ่ดูมาใส่เป๊ะแม่นความเราเลย
อากาศเย็นเย็น
เดี๋ยวนี้เขาตายมาแล้ว
เย็นเย็นฝนตก
ลูกเขาตายมาแล้วลูก
มาสิตกกาอยู่มื้อนี่มาเขาพูดเลยบ่
ต้องเมียตายลูกเหลือจอลูกกับเพื่อนนามสกุลไม่แล้วหรอวะ
สิมาเขาพูด
ผมกันแต่เขาไม่ใช้หอ
ยามเกี่ยวเข้าแม่นยาม
เอาเดี๋ยวเกี่ยวข้าว
โอ้ยครับผมเช็ดเท้า
เคยกูปีเป็นตกอยู่บ่กูปีตก
มึนเล่าไปบัว
ตกหำเข้าดอมกูปีแบบนี้แหละ
แม่นบ่
ว่าว่าฝนตกหำเข้าดอมแบบนี้แหละกูปีแหละ
เข้าดอนนี่เข้างันเลยนี่
เออ
เข้างันเลยนี่
ให้ไปกินหมู
มันต้อเนื้องนะ
เดี๋ยวไปเกี่ยวข้าว
ธรรมดามันต้อเนื้อง
กินมดก้อนยังบ่มด
อืม
ยังเหลืออยู่ได้เหลือผู้
อืม
มดนี่จังเมื่อคันมันนักเอาเมื่อ
คันหิ้วมือขึ้นมา
โอ้เสีย
โอ้ยังไงเมื่อบุ๊กกูนอนปั๊บเลย
เสียงเสียงเสียง
ไหนไอ้เว้ยเกียร
ส่งของมาให้แล้วเรื่องส่งของมาให้พระเอกช่องอาจิโร่แล้วเอา เอฟ ซี เอฟ ซี ที่เกาหลีอาจิโร่บอกกินอย่างไรโซจูจะลังนึงบอก
เดี๋ยวเลย
ปัญญา
เออแล้วแล้วแต่สิให้
บอก
บุญช่วยปัญญาบอก
แล้วแต่สิให้
เอฟ ซี มันแล้วแต่สิให้เนาะ
อืม น้ำแดงขวดหนึงก็พอ
นี่ ที่เขาถือมาแล้วว่าไปทางข้างเนาะมึงเนาะ
มึงบ่ปานมึงนะเนาะ
แน่นอนเลยเขาถือมาแล้วว่า
เอา
เออ
แป้นเป๊ะของเขาเลยมึงเนี่ย
บ่ก็ ก็เรื่องจริง
ตีเนียนได้ใส่สบาย
แม่น
อืม
สิไปกินเหล้ากินหยังก็บ่คือ
แม่นแม่นแม่นเออ
เป็นหยัง
กินคู่มือ
เป็นหยัง
ขี้กินคู่มือดูแม่นเล่าบอก
เอา ก็กินเป็นบางมื้อเหล้าก็เลย
อ๋อกินเหล้า
อืม
เออ
เป็นบางเวลา
อืมอืม
บ่แม่นว่ากินคู่มื้อเนาะ
เนาะ
มันไผ
อันนี้อยู่อยู่ท่องไหน
อันนี้บ่ โอ้เขาห้อง
คือมึงมีภาพซะ
อันนี้บ่
มันสลีปได้สะหมายถึงว่าเราประหยัด
โอ้ โอ้
ถ้าเฮาบ้านเฮานี่ห้องท่งผาแตก
พลังงาน เราแค่เราก็เตะเอาแล้วจะเห็น
บ่ทงผาแตกบ่นี่
แต่บ้านอื่นเขาห้อง
ทุ่งอะไร
เขาเขาห้องอีกท่งนึง
ทุ่งอย่างไร
อันนี้มาอย่างนี้มือนี้มาอย่างนี้
ไอ้
มาอย่างนี้
มา มาเกี่ยวข้าว
เกี่ยวเขา ได้จะคาดแล้ว
บ่แม่นมันนำกิน
แต่ว่ามามาเฮ็ดกับข้าวให้เขาเจ้า
โอ้
เลยนั่งอยู่เถียง
โอ้ยายซูมึงว่าจะดูดีเลย
เออ นั่นแล้ว
มันไม่ให้กับเขาหรอกมันเฮ็ดบ่ยายซูเราเจ้าเฮ็ด
เออ มาเฮ็ดกับข้าวให้เขาเจ้าเลยนั่งอยู่เถียงบ่ได้ลงไปเกี่ยวข้าวมื้อนี้หั่น
โอ้โหพูดจะดูดีเลยกู
อ๋อ
เออ
พอดีคนหลายแล้วพอดี
เออ
เป็น
คนหลายแล้วก็บ่ได้เกี่ยวแล้วก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวพร้อม
เป็นพ่อครัว
เป็นพ่อครัวมื้อนี้อ่า
อืมคนสำคัญด้วย
นั่นแหละ
อืมถ้าบ่บ่มีอาจิโร่มาสิบ่แล้ว
หัวใจของการทำงานเนี่ยนะ
ถ้า เอาเขาเจ้าเขาเจ้าขึ้นมาสิกินหยังถ้าค่อย
กับข้าวสิบ่ได้กิน
เออ
บ่เฮ็ดน่ะเออ
หัวใจของการทำงานเนาะ
นั่นแหละ
โอ้ยวันสลูอลังการเลย
ตกลงเฮ็ดอย่างเนี้ย
ก็ โอ้หลายอย่าง
ยกตะแก้ว
ปิ้งไก่ ลาบไก่ลาบปลาต้มไก่อีกโอ้โหตั้งหลายตำบักหุ่งอีก
บ่ บ่
ปอกมะขาม
โอ้ยอันนั้น คือว่าแก้ขาวนะ ป้อมขามไอ้กินแก้ขาวไอ้หลังกินข้าวยานะ
คนนี้ได้ใส่มาให้หยัง
โอ้อันนี้บอก อันนี้เรา
รปภมึงเอาใส่ชุดแน่
เราขับรถ เราขับรถมาส่งเราขับรถมาส่งเราเลยนอนอันนี้เออแค่นั้นแหละ
โอ้ขับรถมาส่งไปเอกส่งอีกวะนี่
อืมไอ้ช่อง
โอ้เราขับรถมาส่งคนงาน
ก็มีคนขับรถอีกเลย โอ
เออ
ว่านึกว่ามันส่งไปเองสรอก
้
เราขับรถมาส่งคนงานแล้วเราก็นอนเออ
แน่นอนเนาะ
เราพักเราพักผ่อน
อืมเราพักผ่อน
เดี๋ยวขากลับมาสิ
เดี๋ยว
ขับรถไหว
คนงานเลิกมาเราก็ตื่นเองเออ ก็แค่นั้นแหละ เออจบตัว
จบแล้ว
ให้บอกอย่างซะ
จบไว้แท้บ่ได้จบ
ให้บอกอย่างซะ
ได้ปิดคลิปแล้วบ่เนี่ย บ่
ให้บอกอย่างซะ
ปิดคลิปไหม
มักอยู่แล้วแต่หมกทั่วของเซฟ
โทรให้บ่
ตรวจยก
หากินยากเลยนะหมอปัญญาต่ำเลย
นี่ กลายเป็นของของเส้นบน มันให้กินเลยนี่ของเลย ผงชูรสขนาดบ่
บ่บ่ได้ใส่
เพิ่นเพิ่นบ่กินผงชูรสเนี่ย
อ๋อ
ใส่เครื่องซ้อนซื่อ
เออกินยาต้านอันเบาหวาน
เบิ่งเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวกำลังพูดเพิ่งเด้อ
อืม
เป็นงาน
ครับขนาด
เดี๋ยวมันก็ลุกหรอก
อืมครับอืม
แซ่บบ่ แซ่บบ่
ครับ
คนเข้าเอาน้ำมาเฉย
ลาบไก่
อยู่ข้างบนเรื่องเข้าบ่
อืม
อยู่ข้างบนเรื่องเข้าบ่ หิวข้าวหิวน้ำมาเฉยคือมากินนี่คือเป็นตะอดตะยากแท้
นึ่งคือกัน โอ้เนี่ยเบิ่งนี่ตำหมักทั่วแร่เนี่ย บ่แม่นว่า อันนั้นมันแร่อย่างนี้หมักทั่วแร่เด้อ
ถ้าคนแรกนี่ก็จะกินอยู่บ่
หืม ก็จักแหละ อันนี้หมักทั่วแร่เด้อเนี่ยเบิ่ง
ทำแรกอยู่บ่นี่บ่แรกครับ
อืม ทั่วแร่โอ้ยแห่งแซ่บกว่าทั่วเกี่ยวธรรมดาอืม
พอแรกอันร้านไก่สดนะบ่
อันนั้นอีแร่เมียมันโอ้ อืมเอาไปกันเลย
เอาเราขายให้นี่สิ เราขายให้เขา ทั่ว มาขั้วใจแร่
นะ อีแร่เมียก็สอนนะมาหาเว้าไป
อย่าว่า บ่ม่วนก็จะเอาอีไหม
อันนี้มักทั่วแร่มักทั่วแร่นี่
ออกทั่ว
เว้าเนี่ย
อย่าว่าอย่าว่าอีไหมว่าออกทั่วโลกนี่
หมู่กันห้อง
เออ
หมู่กันเลยห้องอีห้องอย่างใดอืม อืมความเถิงย่ำกรอบกรอบกรอบ อืม บอกมึงทั่วครอบขนาดอืม
กอบหรือตำบ่แรก
ทั่วครอบก็คือนั่งหมู่เมื่อคืนนี้แหละอืม
ตำบ่แรกมั้งนี่ ถ้าตำแรกมันได้ยินเสียงย่ำก๊อบก๊อบนี่หรอก
คือนั่งหมู่เมื่อคืนย่ำกรอบกรอบกรอบนั่นน่ะ
ลองกิน เพื่อบักนาวดูฮะกล้าไปตรงไหน
ก็มาให้นะเคยโดยเฉพาะเรายังไม่ได้กินข้าวเราหากระตื้นนอน
เมื่อความ
นะค่อยมาให้เจ้าโดยเฉพาะได้
เราย่ำคือบ่ดังซะ
เราอมปากไว้อยู่ เราอมปากไว้อยู่เลยบ่ดัง
แม่น เสแสร้งเอาบ่จะให้มันดังยังให้
โอ้เอาไม้ก็ได้เขาเชื่อ
ฮาจิโร่เสแสร้งบ่นี่
เราเชื่อเอาไม้ก็ได้
คนอื่นย่ำคือบ่ดังมักทั่วตำคกเดียวกันกันเลย
อืม
เออ
โอ้
แล้วนี่นี่คือเสียงกลครับเออดังกึกกึก
สมพรบ่ดังแล้วอันนี้ดังกว่านี่
นี่ยังดังกว่า
อืม
โอ้
อืมอืมกรอบไปยังมันทั่วกรอบฮะงออยู่ งอมันทั่วให้เขาจะเอาปลูกเองเอออืม
ให้เลย
การเลาะข้างสวนมันอย่างกับห้องมันทั่วให้เนี่ยอืม
บอก
อ่ะคือมันคือบ่มีน้ำตาจ้ะ
ให้
เออไปนั้น
เออเอิน
โอ
อืม
ให้
้
อืมว่าห้องให้ซะหรอก
ให้นะให้สวนโมเมนต์ร้องให้
อืม
อืม
โอ้โห
ก็เว้าไปติล่ะบ่เห็นอืมก็บ่เห็น
อืม
เยอะ
ว่าหยัง
ก็ ก็ให้นาให้สวน
อืม
อืม
บ้านเฮาเอินให้
พวกใส่ให้ใส่นาใส่ไร
เออบ้านเฮาเอินให้
บอก
อืม
ตายเลย
เอา
อันปลูกใส่กันเทนาชื่อเอิ้นบักทั่วกันเทนาวะนี่
อืม
อยู่คำแล้วมันได้การแหละ
อืม
บ่กินบ่หมู
นี่ไก่ทอดสดตัวนี้
นี่
อืม
จะไปซื้อนี่
หมูกินอิ่มแล้วเมื่อคืนเนี่ย
เอา คือเฮาสิบ่อยากต่อไปนี่มันมื้ออื่นเฮาต้องกินอีกคือเก่า
อ๋อหมักแก้ม
เออลอง กินให้เขาเจ้า
อืม
รู้แล้ว
เอามาให้เบิ่ง
เออมามายุบตำบักทั่วแซ่บคือกันเออ
แซ่บบ่
ว่ามายุบตำบักทั่วแห้งแซ่บหมูกันเลย
บ่ อืมแซ่บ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 
อืม
หนังไก่เด้ หนังไก่ หนังไก่นี่ต้มนี่ อืม เจริญอาหารเนาะเจ้าเนาะอาจิเลาะ เจริญอาหารนี่เจ้าฮะ
เดี๋ยวเต็มปากอยู่เบาบ่ได้ มื้อนี้ ขอปิดคลิปแค่นี้เด้อครับสวัสดีครับอ่า
เออโอเค อืม